กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้เราจะมารีวิวการใช้งานและการทำงานของเจ้านี่เลย KYB K-ELITE นะครับสำหรับเจ้า PCX 160 ว่าการทำงานมันเป็นอย่างไรนะครับ ผมต้องบอกก่อนตัวนี้ rebound ไม่ได้เปิดเลยนะ เพราะผมไม่เปิด นะครับเพราะรู้สึกว่าไม่เปิดสำหรับคันนี้ขับโอเคกว่าเปิด ก็เลยไม่ได้เปิด แต่ถ้าเดินทางไกลๆ หรือเดินทางแบบหนักอาจจะเปิดประมาณ 2-3 คลิกพอนะครับผมประมาณนั้นเดี๋ยวเรามาดูการทำงานของโช้ค K-Elite KYB ตัวนี้กันว่าเป็นอย่างไรนะครับ
อ่ะโช้คที่เราใช้ตอนนี้ครับใช้กับรถ PCX 160 ครับเป็นยี่ห้อ KYB รุ่น K-Elite ตัวนี้บอกเลยรับประกัน 1 ปีหรือในระยะ 20,000 กิโลนะครับผมตัวนี้จะมีรหัสว่า SG2-1002-2 นะครับ ความยาว 365 มิล จะบอกว่าเจ้านี่เป็นวาล์วควบคุม การคืนตัวหรือว่า rebound นั่นเองครับปรับได้ทั้ง 16 ระดับ ประมาณนั้นนะครับประมาณ 16 ระดับนะครับผม แล้วก็ไอเกลียวด้านล่างเนี่ย สามารถปรับความยาวโช้คได้ด้วยนะครับประมาณ 10 มิลนั่นเองนะครับ เจ้าแกนโช้คเนี่ยจะมีขนาด 15 มิลนะฮะ ลูกสูบตัวนี้จะขนาด 35 มิลมี 2 สีให้เลือกก็คือสีแดงตัวนี้แล้วก็สีดำในเรื่องของสีสปริงนะครับผมนะฮะ อ่ะกับเจ้าตัวนี้เลยนะครับในการที่เราเอามาขับรีวิวนะตอนนี้ผมวิ่งในเส้นศรีนครินทร์เลยเพราะว่าเส้นนี้ถนนมีการสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองซึ่งแม่งยังสร้างไม่เสร็จถนนก็ยังไม่ดีนะครับผมเราก็เอามารีวิวกันให้เห็นชัดๆว่าการทำงานของโช้คในการเด้งๆแบบนี้เจอหลุมเจอ รอยต่อถนนเจอคอสะพานตอนนี้กำลังลงสะพานนะครับผมดูการทำงานของโช้คนั่นเองนะครับ มันทำงานอย่างไรผมบอกไว้ก่อนอย่างที่บอกในข้างต้นก็คือผมมิได้ปรับ rebound เลยนะครับผมใช้ศูนย์ไปเลยยังไม่ได้ตั้งเพราะว่า น้ำหนักตัวผมเองที่มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 63-64 กิโลเนี่ยกับส่วนสูง 173 นะครับ กับเจ้าสปริงโช้คตัวนี้นะครับแล้วก็ rebound ตัวนี้ผมไม่ต้องปรับ อะไรเลยนอกเสียจาก จะมีคนซ้อนบอกไว้ก่อนผมอาจจะปรับ rebound อยู่ที่ประมาณ 3-4 คลิกเท่านั้นเองมันมีอยู่ 16 ระดับเนี่ยนะครับแต่เราปรับอยู่ที่ 3-4 คลิกเท่านั้นนะครับรถคันนี้นะครับบอกเลยไม่ เคยออกต่างจังหวัดนะครับเป็นรถที่เอาไว้ใช้ในเมืองโดยเฉพาะนะฮะ เพราะฉะนั้นการที่เราเอาไว้ใช้ในเมืองโดยเฉพาะเนี่ย มันจะทำให้การทำงานของรถนี่ ดีขึ้น และใช้งานหนักขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ในเมืองก็จะเจอถนนที่ดีและไม่ดีดังภาพ วิดีโอที่ท่านเห็น นะครับ ดูนะฮะก็จะมีการสั่นบ้างไม่สั่นบ้าง การยุบตัวบ้างไม่ยุบตัวบ้าง แล้วแต่เส้นถนน ที่เราจะไปนะครับผม วันนี้อาจจะขออภัยนิดนึงนะเสียงไม่ค่อยมีนะฮะป่วยด้วยนะครับ ดูการยุบตัวไปเรื่อยๆนะครับผมเป็นยุบตัวแบบใดนะฮะ เนี่ยถ้าถนนดีๆน้องก็อาจจะไม่มีการทำงานเลย มีการแบบเคลื่อนตัวนิดๆหน่อยๆนะฮะ แต่พอเริ่มรู้สึกนี่เห็นไหมเห็นไหม ก็จะมีการ กระแทกโฮกฮากสำหรับสปริงและโช้คนะครับกับน้ำหนักตัวเราที่กดลงไปนี่โอ้โหเป็นไงถนนไม่ค่อยดีดูหัวยุบใหญ่เลยมีช่วงยุบหนักด้วยนะฮะ ประมาณนี้นะครับกับเจ้า โช้คยี่ห้อ KYB รุ่น K-Elite นะครับผมใครอยากเลือกซื้อเลือกหาก็ หาได้เลยนะครับผมแต่สำหรับผมนะครับก็ บ้านอยู่แถวลาดกระบังคุณสามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee นะครับผมหรือว่าตามเพจ ของ ร้านหรือไปหน้าร้านได้เลยกับ Premier Moto ตรงบางนาตราดนั่นเองนะครับลองไป หาซื้อหาดูนะครับกับราคานี้นะครับราคาไม่แรงลองไปดู นะครับถ้าตามพวกออนไลน์ก็อาจจะมีส่วนลดมีอะไรก็ว่าไปนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับเจ้า KYB K-Elite สำหรับผมแล้วใช้คือ ดี มากๆเพราะว่าโช้คเขา แบรนด์เป็นแบรนด์ชั้นนำตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่1อยู่แล้วนะครับผมเป็นแบรนด์ที่มาก่อนการมาก่อนหลายๆแบรนด์ที่ท่านรู้จักละกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ภูมิใจนำเสนอเจ้าตัวนี้และภูมิใจกับการใช้งานกับ เจ้าโช้คยี่ห้อนี้มากๆนะครับผมนะฮะเดี๋ยววันหลังเราจะมีการ รีวิวโช้คตัวไหนอีกอย่าลืมติดตามชมแล้วกันแต่บอกเลยว่ามีรีวิวแน่กับรถ 155 ซีซีแต่ยังมีบอกยี่ห้อว่ายี่ห้ออะไรเดี๋ยวไปลองชมกันคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้รู้ว่าคลิปเรามาตอนไหนนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ พอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับกับการชม การทำงานของสปริงโช้ค KYB K-ELITE ตัวนี้นะครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับในการรับชมหรือติดตามเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไปก่อนแล้วกันนะครับบายจ้า